สวัสดีครับ คุณผู้ชมเออ ที่วันนี้ผมจะต้องมาเปิดเสียงจริงเพราะผมขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจใส่ เอ ไอ ครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นถ่าย อยู่โรงเรียนอีกเช่นเคยครับ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนะฮะ เพราะพักผ่อนครับไม่ใช่อะไร งานเยอะ ก็ ผมก็จะถ่ายคลิปแนวนี้ต่อไปจนกว่าผมนั้นจะ จบนะฮะ ซึ่ง คลิปนี้อาจจะ ตัดนานหน่อยเพราะเพิ่งมาลงคลิปเสียงนี้ ก็เสียงผมหล่อเปล่า ก็เดี๋ยวตัดไปตรงที่ผมหาที่นั่ง ก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับ ก็ นานสุดๆ ซึ่งนั่งอยู่แถวๆหน้าโรงเรียนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมพาไป ดูบรรยากาศโดยรอบแล้วกันนะ ก็ มองซ้ายมองขวาก่อนก็หยิบกล้องเลยก็แล้วกัน โอเคครับ เราหยิบกล้องมาแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยพูดเยอะสักเท่าไหร่นะ เพราะกูเพิ่งทำนะ ไม่เคยทำอย่างนี้ก็ เก้ๆกังๆนะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศโดยรอบนะ ก็ ก็เดี๋ยวจะ แพนกล้องไปให้ดูบรรยากาศที่ผมนั่งอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวเดินไปนะครับ ก็ ขอขอเปิดก่อน อืม เดี๋ยวเดินไปหาเพื่อนนะครับ เพื่อนเล่นฟุตบอลอยู่ เป็นไงครับ หล่อ หล่อเปล่าผมอะ ไม่อยากจะโม้ นี่ครับ เดี๋ยวเดินไปเลย นี่ ก็จะถึงแล้วครับ
ป๊อ
โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวค่อยให้เพื่อนผมแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ ผมเพื่อนเด็กชายโพคินนะครับ เขาเข้ามาลุกล้ำส่วนความส่วนตัวผมนะครับ เอาบอลมาละ
ก็โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนแนะนำตัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินไปหาที่นั่งนะครับ ก็กล้องอาจจะสั่นหน่อยครับ ก็วิ่งครับ วิ่งไปเก็บบอลนะ ก็ ให้ดูข้างหลังนะครับ ก็นี่ครับ เพื่อนผมกำลังแบบเตะไปแล้วครับ อื้อหือ ท่าอย่างสวยครับ ก็ <coughs> ไปหาที่นั่งรอครับ นะ ก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอนั่งตรงนี้สักแป๊บนึงนะครับ ขอปิดกระจกก่อน เอ้ย หน้ากาก ไม่อยากให้เห็นความหล่อครับ ของตัวเองเกิน ก็ อาจจะแสบตาหน่อยนะครับ เพราะกระจกมันสะท้อนนะ ก็ นั่งตรงนี้แบบยาวๆครับ เพราะมันว่าง ก็เผื่อใครสงสัยนะครับว่าผมแต่งตัวอย่างนี้ไปเรียนทุกวันเลยไหมก็แต่งตัวอย่างนี้ไปเรียนทุกวันนะฮะ ก็แต่งทุกวันนะครับก็วันไหนก็ไม่ได้ใส่เสื้อก็ใส่แค่ อ่าไอ้โม่งครับแล้วก็ถุงมือกับหมวกกันน็อกนะครับ ก็ มันเป็นสไตล์ของช่องผมอยู่แล้วนะครับ ก็ หันไปดูก่อนว่ามันมีใครแอบส่องหรือเปล่า ก็เสียงในคลิปวิดีโออาจจะดังหน่อยนะครับเพราะผมถ่ายช่วงเลิกเรียนนะฮะแล้ววันนี้ก็วันจันทร์ มีตลาดนะก็เด็กอาจจะเยอะหน่อย ก็ เปิดดีกว่าครับหายใจไม่ออก ก็เดี๋ยวจะไปหาที่นั่งเล่นนะครับดูเพื่อนเล่นบอลนะ เหลือบตาไปมองก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนไปแล้ว ก็เจอเพื่อนครับเดี๋ยวเรียกเพื่อนก่อนนะครับก็ เรียกแล้ว เพื่อนไม่มาครับ เศร้าครับ ก็สวัสดีพ่อเพื่อนไปก่อนนะครับก็ เดี๋ยวหาที่นั่งครับก็พูดที่นั่งไปกี่รอบนะ ก็ เราตัดไปเลยครับ ก็ตอนนี้ก็ตัดไปแล้วครับเนี่ยครับ ซูมนะครับซูม นะครับเพื่อนที่แนะนำตัวไปตะกี้ครับ กำลังเล่นบอลอยู่นะก็ เห็นโอ้โห มุมดีครับอื้อหือเห็นตูดครับ เราซูมไปเห็นตูดครับอื้อหือ ตูดเพื่อนนะครับ อย่างใหญ่นะครับ นี่ฮะเนี่ยแก๊งเล่นบอลครับประจำโรงเรียนครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้ว เลี้ยงครับโอ้โห จังหวะนี้ครับเจาะขึ้นไปแล้ว อื้อหือเล่นฟุตบอลมันๆครับอื้อหือก็อาจจะมีคนผ่านหน่อยครับเป็นช่วงเวลากลับบ้านครับ เราก็จะเน้นไปที่วรายุครับอืม ก็เดี๋ยวขอตัดมาอีกมุมนึงครับนี่ครับ มุมกล้องอาจจะแปลกหน่อยนะครับมาใกล้ๆครับ ก็ กำลังเล่นแบบเพลินๆครับโอ้โหนี่ครับเพื่อนรำมวยครับอืม รองเท้าหลุดแล้วนะครับ นี่นะโอ้เด็กผ่านครับ เด็กผ่านเยอะหน่อยนะแถวนี้ก็ เด็กน้อยครับโอ้ยโอ้โหจังหวะนี้ครับเพื่อนตั้งท่านะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ลูกบอลมาแล้วครับ อาจจะมองไม่เห็นครับเพราะผมไม่ได้ซูมนะครับ ก็ อาจจะไม่ค่อยได้ซูมครับเพราะ มัน นี่ครับซูมแล้วซูมแล้วครับ เพื่อนยิงเกาหัวเลยครับทำไมไม่ยิงมา เครียดเลยครับเฮ้ยจะกินลูกบอลผ่าน อ่าคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับก็ขอโทษด้วยที่คลิปมันสั้นนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ